ซึ่งทีมต่อไปที่น้าสันติจะไปรับงานต่อในฤดูกาลหน้าก็คือ
สั่งซื้อ Coins ในเกมฟีฟ่าได้ที่ บายฟีฟ่าคอยน์ ดอท เน็ต บริการรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ด ZEAN รับส่วนลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคอนเทนต์นั่งคุยกันสบายๆเหมือนเช่นเคยครับผม ใครที่เรียกได้ว่ากำลังขับรถขับราอยู่นะก็สามารถเปิดฟังแค่เสียงก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันในวันนี้เนี่ยผมขอฝากร้านนิดนึงนะครับผมเป็นร้านของน้องสาวผมเองนะเออขายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยใครที่มีเพื่อนก็บอกเพื่อน ใครที่มีแฟนก็ฝากบอกแฟนด้วยนะครับผมให้มา follow ไอ จี ร้าน Amber Official ด้วยนะครับ Amber หรือ Amber วะเนี่ยเหี้ยอ่านผิดเดี๋ยวด่าพ่อกูอีกคงไม่ด่าหรอกไอ้เหี้ยพ่อเดียวกัน โดยประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องอนาคตของน้าสันตินะครับผมว่าในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยน้าสันติจะไปคุมทีมไหนอะไรยังไงนะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาน้าสันติค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอิ่มตัวแล้วก็หมดความท้าทายกับเอเวอร์ตันแล้วนะครับผมเพราะว่าได้มาทั้งพรีเมียร์ลีกใช่ไหม ยู ซี แอล เอฟ เอ ครับนู่นนี่นั่นก็คือแบบมันหมดความท้าทายแล้วครับผมสำหรับเอเวอร์ตันนะนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ตั้งโพลไปให้แฟนๆลองเดากันเล่นนะครับว่าสถานีต่อไปของน้าสันติเนี่ยจะเป็นทีมไหนใช่ไหมซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันห้าทีมนะครับผมแต่ว่าน้าสันติเนี่ยตอบตกลงไปแล้วหนึ่งทีมนะครับก็คือตั้งโพลลองให้แฟนๆลองเดากันเล่นนั่นแหละซึ่งก็ประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม เอ ซี มิลานนะโบรุเซียดอร์ทมุนด์เลอัลซาราโกซาแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผมซึ่งวันนี้แหละครับเราจะมาพูดคุยกันว่าเหตุผลอันใดที่น้าสันติควรหรือไม่ควรที่จะไปคุมทีมนั้นๆนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลยดีกว่านะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมในส่วนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมขอพูดถึงในส่วนที่ควรไปคุมก่อนนะครับผมโดยเหตุผลแรกที่ผมยกมาเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆก็คงจะเดากันไม่ยากนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมเก่าของน้าสันติสมัยยังค้าแข้งอยู่นั่นเองครับผมซึ่งมันก็ฟังดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ค้าแข้งอยู่กับทีมใหญ่แบบเหมือนอยู่ในฝันที่กำลังเป็นจริงอยู่แล้วอะแต่ว่ากลับไม่ประสบความสำเร็จอะไรเท่าที่ควรใช่ไหมจนกระทั่งได้เข้ามาเริ่มต้นชีวิตการเป็นผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันนะครับผมน้าสันติก็สามารถพาเอเวอร์ตันประสบความสำเร็จได้ในฐานะผู้จัดการทีมนะครับถึงตรงนี้เนี่ยน้าสันติไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่ไร้ประสบการณ์อย่างแน่นอนนะครับคือมีประสบการณ์อยู่แล้วอะพร้อมรับงานใหญ่อยู่แล้วครับส่วนเหตุผลที่สองที่ผมยกมาเนี่ยผมมองว่าแมนยูมันยังมันยังมีหลายๆจุดที่ยังต้องรอการแก้ไขครับอาทิเช่นในตำแหน่งพื้นที่ฝั่งขวาใช่ไหมอย่างปีกขวาอย่างเงี้ยคือในชีวิตจริงแมนยูเขาก็เขาก็มีปัญหาตรงนี้อยู่ใช่ไหมในเกมก็เหมือนกันครับผมมีปัญหาเหมือนกันครับเพราะว่าเดนเนอร์เจมก็ยังไม่ได้ดีพออ่ะตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆของแมนยูนะครับผมในจุดที่ยังรอการแก้ไขอยู่นะส่วนเหตุผลที่สามเนี่ยผมมองว่าแมนยูมันยังห่างหายจากความสำเร็จระดับสูงมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเอยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่น้าสันติจะพาแมนยูกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะครับผมและเหตุผลสุดท้ายครับผมก็คือแฟนๆเนี่ย ขอกันเข้ามาเยอะที่สุดครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเจ้าของช่องเป็นเด็กผีใช่ไหมเออคนดูมันก็อาจจะมีเด็กผีเยอะกว่าทีมอื่น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม เพราะฉะนั้นถ้าน้าสันติเลือกที่จะคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ผมคิดว่าแฟนๆบางส่วนในช่องคงจะแฮปปี้กันน่าดูครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีเหตุผลอะไรที่น้าสันติไม่ควรที่จะไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมมองว่าแมนยูมันเป็นทีมใหญ่มากๆอยู่ครับผมถึงแม้ว่าหลังๆมาเนี่ยจะห่างหายจากความสำเร็จไปนานใช่ไหมแต่ยังไงแมนยูก็คือแมนยูครับซึ่งก็เป็นทีมที่มีต้นทุนดีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินหรือว่าปัจจัยอื่นๆต่างๆนานาเนี่ยคือเป็นทีมที่ค่อนข้างครบอยู่แล้วครับผมถ้าเรามองในแง่ของความสำเร็จของผู้จัดการทีมคนหนึ่งเนี่ยการที่เราพาทีมอย่าง everton ไปคว้าแชมป์ลีกได้ไปคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้เนี่ยแล้วเราต้องไปรับงานกับทีมที่ใหญ่กว่า แต่เป้าหมายเหมือนเดิมมันก็ดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความท้าทายสักเท่าไหร่นะครับคือโอเคแหละแมนยูในชีวิตจริงมันอาจจะดูแบบเล่นกันไม่ค่อยเข้าขาดูยังไม่ค่อยลงตัวกันใช่ไหมนักเตะแต่ละคนแต่ละตำแหน่งเนี่ยแต่พอมาเป็นในเกม FIFA เนี่ยคือนักเตะในทีมแมนยูแต่ละคนมันมันค่อนข้างโอเคเลยนะเว้ยแค่เสริมมาไม่กี่ตัวเราก็สามารถทำทีมนี้ให้เป็นแชมป์ได้แล้วนึกออกไหมมันเหมือนกับเป็นทีมที่กำลังเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่กันอยู่แล้วครับผมถ้าผมเข้าไปตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบไปรับช่วงต่อเขาใช่ไหมซึ่งมันก็ดูไม่ใช่สไตล์ของน้าสันติเท่าไหร่นะน้าแกชอบปฏิวัติครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเหตุผลที่ควรและไม่ควรไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม และทีมที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือ เอ ซี มิลานครับผมไปเริ่มกันที่เหตุผลที่เราควรไปคุมก่อนเลยนะครับซึ่งเหตุผลแรกก็อย่างที่ทุกคนทราบครับมันเหมือนเป็นการไปปลุกยักษ์หลับนั่นเองครับผมซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบอลที่อายุอาจจะไล่เลี่ยกับผมเนี่ยน่าจะสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยน่าจะอยู่ทันดูมิลานช่วงที่กำลังรุ่งเรืองนะครับผมอย่างน้อยก็เป็นช่วงหลังๆมานะไม่ใช่ถึงขั้นแบบช่วงฟานบัตเทนหรือว่าอะไรอย่างงี้นะอันนั้นมันเก่าไปครับผมเปาโลมาดินี่อเลสซานโดเนสตาอันเดรียปีโลนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการทีมของยูเว่ไปแล้วนะซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า เอ ซี มิลานในทุกวันนี้เนี่ยมันยังค่อนข้างห่างจากจุดที่เขาเคยยืนอยู่มาพอสมควรเลยครับเพราะฉะนั้นการที่น้าสันติจะไปรับภารกิจปลุกยักษ์หลับเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจนะครับผมส่วนเหตุผลต่อมาก็คือคนดูครับผมคนดูเนี่ยอยากให้น้าสันติลองย้ายลีกหรือว่าลองเปลี่ยนลีกบ้างนะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าผมค่อนข้างเห็นด้วยนะกับการย้ายลีกแต่ว่าการย้ายลีกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบสนองความท้าทายเสมอไปนะครับผมมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์แล้วก็ความต้องการส่วนตัวของผู้จัดการทีมคนนั้นๆมากกว่าครับเหมือนการที่โรนัลโดย้ายไปยูเว่เงี้ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยโดถ้ามึงอยากท้าทายมากมึงมาช่วยแมนยูตอนนี้ดิซึ่งโรนัลโดอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมแกอาจจะคิดว่าการที่ไปคว้าถ้วยในทุกๆประเทศเนี่ยคือความท้าทายและแบบมันเป็นอะไรที่มันที่สุดในชีวิตของเขาแล้วครับส่วนเหตุผลที่สามว่าทำไมน้าสันติถึงควรไปคุม เอ ซี มิลานนะครับก็ง่ายๆเลยครับคืออยากไปคุมทีมนี้ครับผมเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะด้วยความเป็นเด็กไงผมจะชอบทีมที่แบบฉายาเท่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับปีศาจแดงปีศาจแดงดำอะไรเงี้ยโอ้โหนี่ถ้ามีปีศาจเขียวปีศาจม่วงอะไรผมผมคงเชียร์ไปแล้วแหละโอเคครับมาในส่วนของเหตุผลที่น้าสันติไม่ควรไปคุม เอ ซี มิลานนะครับเหตุผลแรกเลยเนี่ยก็คือ fifa ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยลิขสิทธิ์ของทีมจากเซเรียอามันค่อนข้างโดนตัดแล้วก็โดนลดทอนความสำคัญไปค่อนข้างเยอะครับยูเว่ก็เปลี่ยนเป็นเพียมอนเต้เกาโช นะครับไม่ได้ลิขสิทธิ์จากยูเวนตุสนะครับผมแถม FIFA ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยยังเสียลิขสิทธิ์ของโรม่าด้วยนะครับคือโอเคแหละมันอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการลง mod นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ผมว่ามันก็ยังเสียหายอยู่ดีครับผมนี่ผมยังไม่ได้รวมถึงลิขสิทธิ์ทีมชาติอิตาลีที่เขาเพิ่งตัดออกไปอีกนะเนี่ยทีมต่อไปนะครับผม Nottingham Forest ครับหลายๆคนที่เพิ่งเชียร์บอลในยุคนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าเขาคือผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตนะครับปัจจุบันตอนนี้เป็นทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับผมของอังกฤษนะไปดูเหตุผลที่น้าสันติควรไปคุมกันก่อนเลยนะครับผมเหตุผลแรกครับ Nottingham Forest ก็เป็นหนึ่งในยักษ์หลับครับผมคือถ้า เอ ซี มิลานเป็นยักษ์หลับ Nottingham Forest นี่คือเป็นยักษ์ที่หลับสนิทเลยครับผมแม่งคือแบบเหมือนโดนวางยานอนหลับอีกทั้งยังมีผู้จัดการทีมในตำนานที่น่าเดินรอยตามอย่างไบรอันคลัฟด้วยนะครับผมซึ่งไบรอันคลัฟเนี่ยโอ้โหเป็นโค้ชที่ต้องบอกว่าเข้ามาสร้างความยิ่งใหญ่ให้ Nottingham Forest เลยครับผมเพราะว่าแกพา Nottingham Forest ในยุคนั้นเนี่ยคว้าแชมป์ยุโรปได้ถึงสองสมัยเลยครับแล้วแกขึ้นชื่อว่าเป็นโค้ชที่ค่อนข้างเคี่ยวแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมมากๆเลยนะเวลาที่ไบรอันคลัฟแกต้องเจอกับคู่แข่งที่ต่อบอลกับพื้นเก่งๆเนี่ยแกจะสั่งทีมงานในสนามพรมน้ำจนจนท่วมเออไม่ถึงท่วมแค่แบบแฉะๆนะครับผมเพื่อให้คู่แข่งเนี่ยต่อบอลกันยากเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนนะครับเพราะว่าผมเองก็เกิดไม่ทันยุคนั้นเหมือนกันครับแต่ผมเชื่อว่าน้าสันติเนี่ยไม่น่าจะไปขึ้นชื่อในเรื่องของความเคี่ยวหรือว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมีแท็กติกอะไรที่ชาญฉลาดเหมือนของแมนครับนะครับเพราะว่าน้าสันติแกขึ้นชื่ออยู่เรื่องเดียวครับคือเรื่องของความขี้งกนั่นเอง <laughs> ส่วนเหตุผลที่สองนะครับผมมองว่านักเตะในหลายๆตำแหน่งของ Nottingham Forest เนี่ยอาจจะรวมถึงระบบทีมด้วยนะซึ่งมันดูจะยังไม่ค่อยดีพอเท่าที่ควรนะครับในบางครั้งก็ดูเหมือนยังขาดขาดอะไรบางอย่างไปนะซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าหาคำตอบนะครับเพราะว่าถ้าทุกอย่างมันโอเคจริงๆเนี่ยผมว่าเขาขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ตั้งนานแล้วครับผม Nottingham Forest เขาก็มีโอกาสที่จะเกือบขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาครับเพราะดูอย่างลีดยูไนเต็ดที่ขึ้นชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกใช่ไหมโอ้โหระบบการเล่นเขาชัดเจนมากเลยนะคือถ้าเป็นคนที่มาดูบอลใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่านี่คือทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมาจากเอ่อ The Championship นะเว้ยส่วนเหตุผลที่สามเนี่ยผมมองว่ามันจะท้าทายมากขึ้นครับเพราะว่าน้าสันติแกคุมเอเวอร์ตันประสบความสำเร็จมามากมายแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น ยู ซี แอล หรือว่าพรีเมียร์ลีกอย่างที่เราทราบกันนะเนาะถ้าจะขึ้นไปรับงานกับแมนยูมันก็มันก็ดูยังไงไม่รู้เพราะว่ากับเอเวอร์ตันกูจะทำได้ขนาดนี้แล้วนึกออกไหมแต่กับ Nottingham Forest เนี่ยมันจะดูท้าทายขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าเขาจะให้งบประมาณในการทำทีมมาค่อนข้างจะโอ้โหโคตรน้อยเลยครับผมแบบน้อยมากๆอ่ะน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะอย่างมากเลยคือ ยี่สิบ ล้านปอนด์ครับซึ่งเงินจำนวนเนี่ยซื้อบากัมบูคนเดียวก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายมากเลยครับผมกับสิ่งที่มีให้กับงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเออฟังดูวุ่นวายเหมือนกันนะและเหตุผลที่สี่ครับผมง่ายๆเลยคือผมอยากคุมทีมนี้ครับอ่าเหมือนเอซีมิลานเลยครับผมการเริ่มต้นจากลีกรองของประเทศไปสู่แชมป์ยุโรปเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างน่าสนใจมากครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม Nottingham Forest เนี่ยเขาเป็นแชมป์ยุโรปสองสมัยซ้อนด้วยนะครับเออคือแบบสุดจริง ส่วนเหตุผลที่น้าสันติไม่ควรที่จะไปคุม Nottingham Forest ก็มีดังนี้เลยครับผม อย่างแรกเลยคือสนามเหย้าครับ สนามเหย้าของ Nottingham Forest อย่าง City Ground เนี่ยไม่ได้ลิขสิทธิ์จาก FIFA นะครับผมไม่สิ FIFA เนี่ยไม่ได้ลิขสิทธิ์จากเขา เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยสนามของ Nottingham Forest ใช้เป็นสนามปลอมนะครับผมโดยใช้ชื่อว่า Forest Park Stadium นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกแบบมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันก็เถอะแต่ว่าชื่อปลอมอะเนาะสนามปลอมก็คือสนามปลอมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหานะครับผมในบาง field นะส่วนเหตุผลที่สองครับผมก็คือแฟนบอลทีมนี้เนี่ย มันยังค่อนข้างน้อยครับ ถ้าไปเทียบกับทีมใหญ่ๆในปัจจุบันนะนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นยักษ์ใหญ่ในอดีตไงทำให้แฟนบอลส่วนมากเนี่ยจะเป็นวัยแบบเป็นพี่ผมหรือเป็นพ่อผมไปเลยนึกออกไหมแบบวัย สามสิบ up อะไรเงี้ย ซึ่งคนเหล่านี้แทบจะไม่ดูคลิปผมอยู่แล้ว มันก็อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคในการทำคอนเทนต์ได้นะครับ ซึ่งถ้าเอาสถิติของช่องผมมากางดูเนี่ยผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะอยู่เฉลี่ยที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับผม ซึ่งแฟนๆ Nottingham Forest เนี่ยผมคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วง สามสิบ up แน่ๆครับผมสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะ แต่ถามว่ายังมีกลุ่มคนดูรุ่นใหม่ที่ตามเชียร์ Nottingham Forest อยู่หรือเปล่าก็ต้องตอบว่ามีนะครับผม เพราะอย่างที่ทราบครับว่า Nottingham Forest เนี่ยเป็นทีมที่มีประวัติมีพื้นหลังที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ทีมต่อไปนะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เหตุผลแรกเลยที่น้าสันติควรที่จะไปคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเพราะว่าเป็นทีมที่ผมอยากคุมมากๆเช่นกันครับ ซึ่งถ้าเราได้ทำอะไรที่เราอยากทำเนี่ยผลลัพธ์มันก็น่าจะออกมาค่อนข้างดีใช่ไหมส่วนเหตุผลที่ สอง ก็คือในเรื่องของบรรยากาศครับผมบรรยากาศสนามชุดแข่งหรือว่าแฟนบอลเนี่ยมันดูสุดยอดมากเลยนะสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมผมเชื่อว่าเกมที่เราเล่นในบ้านเนี่ยมันน่าจะทำให้ผมอินได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับและแน่นอนครับว่ามันน่าจะทำให้คนดูอินไปด้วยนะครับสำหรับบรรยากาศเกมเหย้านะเหตุผลที่สามครับผมนั่นก็คือแนวทางของบอร์ดบริหารนั่นเองผมมองว่าแนวทางของบอร์ดบริหารโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยค่อนข้างน่าจะสอดคล้องกับแนวทางการทำทีมของน้าสันตินะครับผมที่แบบว่าชอบผลักดันเด็กชอบให้โอกาสเด็กลงเล่นอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันน่าจะทำให้เราไปกันได้นะครับแต่จริงๆน้าสันติแกก็ให้โอกาสคนแก่เหมือนกันนะถึงจะแก่ยังไงเนี่ยแต่ถ้ายังไม่สิ้นลายหรือว่ายังมีกลิ่นมากพอเนี่ยน้าสันติให้โอกาสอยู่แล้วครับผมส่วนเหตุผลที่น้าสันติไม่ควรที่จะไปคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยผมคิดออกอยู่เรื่องเดียวจริงๆครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยซึ่งนั่นก็คือเรื่องของคู่แข่งครับผมคู่แข่งที่น่ากลัวจริงๆเนี่ยเหมือนจะมีแค่บาเยิร์นมิวนิกนะครับคือโอเคแหละทีมอื่นมันก็น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมอย่างพวกชาวกงชาวเก้อะไรเงี้ยแต่คือไอ้บาเยิร์นเนี่ยมาตรฐานของเขามันมันโดดจากทีมอื่นๆในลีกไปค่อนข้างเยอะครับผมอันนี้คือผมหมายถึงในเกมนะเออเพราะฉะนั้นความเข้มข้นในบุนเดสลีกาเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยข้นเท่าไหร่อย่างบาเยิร์นค่าพลังนักเตะเขาก็มีแต่สูงๆทั้งนั้นใช่ไหมพอมาเป็นดอร์ทมุนด์เนี่ยเออมันก็มีสูงบ้างมีต่ำบ้างมีกลางบ้างแต่พอเป็นทีมอื่นๆเนี่ยมันน้อยมากที่จะมีนักเตะ stat สูงๆอ่ะยกตัวอย่าง อาร์ บี ไลป์ซิกที่ก่อนหน้านี้มีติโมแวร์เนอร์ใช่ไหมที่ค่าพลังสูงๆตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันว่าถ้าไปคุมดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมในลีกมันจะสร้างความสนุกตื่นเต้นให้คนดูได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและทีมต่อไปก็คือเรอัลซาราโกซ่าครับผมทีมนี้ไม่มีอะไรมากครับผมใส่มาหลอกเฉยๆ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใบ้คนดูด้วยการเอารูปที่ผมไปถ่ายคู่กับเสือเนี่ยมาโพสต์ลงในชุมชนช่อง YouTube ใช่ไหมเออแล้วคนก็เดาไปต่างๆนานาเรามีทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ใช่ไหมจากเยอรมันจากอิตาลีจากอังกฤษแต่มันยังขาดทีมจากลีกเอิงแล้วก็ลาลิก้าสเปนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปนั่งเลื่อนหาเลยครับว่าทีมไหนมีรูปเสือเป็นส่วนประกอบบ้างนะก็ไปตกที่เรอัลซาราโกซ่านะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปเฉลยกันนะครับว่าทีมต่อไปของน้าสันติจะเป็นทีมไหนเนี่ยเดี๋ยวผมให้โอกาสคนดูลองกดหยุดคลิปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดาดูว่าน้าสันติจะไปคุมทีมไหนนะสักห้าวินะครับผม โอเคผมเชื่อว่าคนดูน่าจะเดากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเฉลยเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งทีมต่อไปที่น้าสันติจะไปรับงานต่อในฤดูกาลหน้าก็คือ Nottingham Forest ครับอ่า <laughs> โอ้ขอแสดงความยินดีกับกองเชียร์เจ้าป่า Nottingham Forest ด้วยนะครับ ถ้าดูจากคอมเมนต์เนี่ยมีไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่เชียร์ให้ผมคุม Forest นะ เหตุผลต่างๆนานาเนี่ยเราก็พูดกันไปแล้วเนาะ ส่วนในเรื่องรายละเอียดของทีม Nottingham Forest เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปใส่ในซีรีส์น้าสันติซีซั่นสาม part หนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าทีมนี้มันมันมีอะไรยังไงนะในเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับผม หลายๆคนที่เชียร์ปีศาจแดงหรือว่าเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรงี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ Nottingham Forest เนี่ยก็มีอดีตนักเตะตำนานผีเคยค้าแข้งอยู่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับผมรอยคีนนี่ก็ใช่ครับส่วนของลิเวอร์พูลก็มีสแตนคอริมอร์เหมือนกันครับผมคือโอเคแหละผมเชื่อว่าแฟนๆน้าสันติบางส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบแมนยูไม่ได้ชอบมิลานไม่ได้ชอบดอร์ทมุนด์ไม่ได้ชอบนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอไปนะแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนน้าสันติเนี่ยต้องสนับสนุนน้าสันติแน่นอนครับผมอ่า โอ้ยจบสวยเว้ยเฮีย เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคอนเทนต์นั่งพูดคุยในวันนี้นะวันนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าสถานีต่อไปของน้าสันติจะเป็นทีมอะไรนะครับผมซีซั่นสามเนี่ยจะมาในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ